หน้าที่ตำแหน่งที่มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นนายทหารที่ต้องมีชั้นยศก็ได้นะครับเช่นการเป็นครูการเป็นอาจารย์นักวิจัย นักบัญชีหรือว่าธุรการหรือตำแหน่งอื่นๆที่มันเป็นการสนับสนุนนะครับที่ผ่านมาตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นนายทหารกันซะหมดนะครับมันก็เกิดปัญหาที่ตามมานะครับก็คือพอมัน ตำแหน่งพอยศมันขึ้นไปตามวาระเวลานะครับหลายคนที่เชี่ยวชาญในงานของตัวเองเนี่ยก็ต้องหลุดออกจาก position ที่ตัวเองเชี่ยวชาญแล้วก็ต้องไปทำงานในทางฝ่ายบริหารแทนนะครับส่วนหน้าที่อื่นๆเนี่ยที่ผมคิดว่าในหน่วยก็สามารถที่จะผสมกันระหว่างข้าราชการที่เป็นพลเรือนของกลาโหมกับนายทหารได้เนี่ยก็จะเป็นพวกหน้าที่กึ่งทหารอย่างเช่นเรื่องของการเป็นช่างเนี่ยคนที่อยู่ที่อู่ใหญ่ที่ค่ายเนี่ยครับมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นทหารหรอกแต่มันก็ต้องมีบางส่วนนะครับที่มีการฝึกทหารด้วยเผื่อที่จะออกไปซ้อมภาคสนามแล้วก็เป็นช่างภาคสนามด้วยเหมือนกันหมอด้วยเหมือนกันครับผมหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องติดยศติดอะไรกันมากมายให้มันวุ่นวายในเรื่องของการบริหารงาน